สวัสดีครับพี่แจ๊ควันนี้มีเรื่องเลนส์อะไรมาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับวันนี้พี่อยากจะอัปเดตเทคโนโลยีใหม่นะครับเลนส์ Adaptive Sun ให้กับทุกคนได้ฟังครับ เลนส์ตัวนี้นะครับมีหลายคนถามพี่แจ็คมาว่าเขาเป็นคนแพ้แสงมาก สามารถย้อมสีเลนส์ได้หรือไม่เพื่อป้องกันแสง UV จากข้างนอก ให้เหมือนแว่นกันแดดคำตอบก็คือสามารถย้อมได้ครับ แต่ว่าเวลาที่เขาออกไปข้างนอกแล้วเลนส์มันไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามปริมาณ UV ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากได้ทั้งเลนส์ย้อมสีและเลนส์ที่ออกแดดเปลี่ยนสีในเวลาเดียวกัน ซึ่งตอนนี้เราสามารถทำได้ นั่นหมายความว่าเลนส์แม้อยู่ในที่ร่มก็จะมีการย้อมสีเลนส์อยู่ประมาณ 60%แบบนี้นะครับ แต่เมื่อออกไปข้างนอกเลนส์ก็จะเปลี่ยนสีตามปริมาณ UV ได้แล้ว เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้ย้อมอยู่ 60%แต่เมื่อโดนรังสี UV เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีตามปริมาณ UV ที่โดนนะครับ อันนี้เหมาะกับคนที่แพ้แสงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถึงแม้เราจะอยู่ในที่ร่มก็ยังมีสีเพื่อป้องกัน UV แต่ออกไปข้างนอกก็จะเข้มมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู ตอนนี้เข้มมากแล้วครับ ดูนะครับ
โอ้เข้มขึ้นจริงด้วยครับ
แล้วตอนนี้เทียบกับสีเดิมเห็นไหมครับว่าเข้มขึ้นมากๆเลยนะครับ ตอนนี้สีของพี่นะครับจะมีทั้งหมด4สีนะครับ มีสีเทาที่ทำให้ดูนะครับ สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีน้ำตาล ซึ่งแต่ละสีเนี่ยขึ้นอยู่ตามความชอบและไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยนะครับ แต่ถ้าคนไหนยังตัดสินใจไม่ได้ หรืออยากจะรู้เทคโนโลยีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลนส์ย้อมสีเลนส์เปลี่ยนสีต่างๆ หรือแม้ Adaptive Sun อยากเข้ามาลองก็เชิญชวนนะครับที่ Zeiss Vision Center by ดร.สุภเลิกษ์ได้เลยนะครับ